อ่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมารีวิวตัวกำคอล่องนิ้วนะครับหน้าไม้หนังสติ๊กชักแปดสิบนะครับยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวจะมา test ความแรงให้ดูนะครับ หลายคนข้องใจนะครับวันก่อนผมยิงกระป๋องสีเข้านะครับกระป๋องสีก็เข้ามาแล้วนะครับอันนี้จะยิงอ่ากระป๋องแปนต้าไอ้ขวดแปนต้านะครับให้ดูนะครับยิงกับลูกแปดมิลนะครับเดี๋ยวเรามา test ความแรงให้ดูลำนี้ลำนี้อ่า ค่าตัวก็แปดใบแดงนะครับใครสนใจทักทายมาได้ครับแปดใบแดงนะครับ เดี๋ยวก็จะมายิงขวดแปนต้านี่ครับใส่น้ำไว้นะครับใส่น้ำไว้นี่ครับยังใหม่ๆนะครับ ไม่มีตรอยแตกรอยอะไรนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะมาเล็งบริเวณแปนต้าตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับขวดแปนต้าเป็นขวดพลาสติกที่แข็งนะครับ เหนียวแข็งนะครับไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูยิงดูนะครับ ยิงดูความแรงนะครับ test ความแรงให้ดูนะครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้ขวดเล็กนิดเดียว เอาโดนนะครับ ไปดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับ ขวดอ่าขวดอะไรนะแปนต้าขวดแปนต้านะครับ ไปดูกันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เป็นพลาสติกเหนียวกระป๋องสีก็ยิงเข้ามาแล้วนะครับกระป๋องสียิงเข้ามาแล้ว อ่า โอ้โหโดนโดนเลยครับ นี่ครับโอ้เข้านะครับเข้าน้ำออกเลยนี่แตกเลยนะครับ นี่ครับน้ำออกเลยโดนที่แปนต้าพอดีที่ผมบอกไว้นะครับ นี่ เอาลูกไปอยู่ข้างในเลยนะครับนี่ ลูกไปอยู่ข้างในเลยนะครับเพื่อนๆนี่ลูกก็ไปอยู่ข้างในเลยนะครับโอ้โหเข้านะครับดูความแรงนะครับดูความแรง นี่ดูความแรงนะครับ นี่ครับเข้าตรงแปนต้าพอดีเลยครับที่ผมบอกว่าจะยิงที่แปนต้านะครับนี่ลูกไปอยู่ข้างในนะครับนี่ลูกอยู่ข้างในนะครับนี่คือความแรงนะครับความแรงนะครับ อ่านะครับเทสความแรงให้ดูนะครับชักแปดสิบนะครับยางแบนสองแรงดึงแรงแน่นอนนะครับออกล่านี่สบายเลยนะครับกระป๋องสีผมก็ยิงเข้ามาแล้วนะครับยางแบนสองแรงดึงนี่ยิงขวดแปนต้าให้ดูสดๆกันเลยนะครับ ก็เข้าลูกไปอยู่ข้างในเลยนะครับ อ่าใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับมีหลายแบบนะครับ ทักทายมาได้นะครับไว้ล่าไว้อะไรไว้ยิงเป้าเล่นหรือไว้ล่านี่แน่นอนนะครับ รับรองนะครับความแรงหายห่วงนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับเพื่อนๆ